เป็นคนเดียวกับเราอัศนัย
ฮะ โหจะเป็นคนเดียวกัน
เป็นไปได้ยังไง
ตกใจทำไม
แม่
ตกใจสิเพคะ
เคยเล่นตั้งหลายครั้งแล้วนะเรื่องนี้
ตกใจเอาไว้ก่อน
อ๋อ
หม่อมฉันไม่เชื่อหรอกเพคะจะเป็นคนเดียวกันได้ยังไงคนอะไรจะมีสามรูปสามร่างคนมันไม่ใช่หัวงอกจะงอกได้ยังไง
ไม่เชื่อเหรอ อ้าว
จริงด้วยเพคะ
มันเป็นไปแล้วรู้หรือเปล่าที่เราเป็นได้ทั้งสามร่างนะเพราะว่าเราได้แหวนวงนี้มาจากพระอาจารย์พระอาจารย์บอกเอาไว้นะว่า ถ้าหากว่าสวมแหวนวงนี้ไว้ที่นิ้วชี้เนี่ย จะเป็นง่อยแต่ว่าเป็นเจ้าแต่ถ้าจะเป็นบุญนำเด็กวัดให้สวมนิ้วก้อยถ้าจะเป็นขุนโจรกฤษณะให้สวมนิ้วนาง ไม่เชื่ออีกแล้วสิ
ไม่เชื่อหรอกเพคะ
เดี๋ยวจะทำแบบนี้ให้ดูกันแล้วกันนะปรบมือ3 ครั้งทั้งบุญนำทั้งโจรกฤษณะออกมาครบเลย
เอาเลยสิเพคะ
เอานะ
นะคะจะเป็นไปได้หรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนตั้งสมาธิก่อน
โกหก โอ้โห
อ้าวเกี่ยวกันซะแล้ว แกะให้หน่อย
จะครบไหมเนี่ย
ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดนะ
ไหนแล้วเพคะ
เดี๋ยวออกมาครบเลย
ยังไม่เห็นมีใครมาเลย
ไอ้ยา หมวย
จริงด้วย
หมวยตังล่วงตังล่วงตังล่วงแล้วตังล่วงแล้ว
เป็นความจริงด้วย
เนี่ย
โอ้ย
เป็นไงอึ้งเลย
ดูสิ
บอกแล้วไม่เชื่อ
คู่อื่นน่ะเขาก็เหมาะสมลงตัวทั้งสองคู่เลย
ขอบคุณพี่ออนด้วยครับ
แต่พอหันกลับมาคู่เราสิ
ทำไมก็ปกติดี
นี่คนปกติเขาเป็นแบบนี้เหรอไหมคะ
ก็เป็นง่อยแบบปกติดี
นี่
เจ้าพี่ผมจะไม่เล่นด้วยนะเพคะ
เอา ไม่ต้องห่วงแล้วนะดานีรู้ว่าไม่อยากให้เราอัศนัยเป็นง่อยใช่ไหม
เพคะ
จริงๆแล้วมันมีวิธี ถอดแหวนออกแล้วก็หายเป็นง่อยแล้ว
แต่ความจริงเหรอไหมคะเจ้าพี่
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะตังค์ก่อนดีกว่า
ขอบคุณครับ
น่าสนใจ
ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลจาก
ขอเวลาสักครู่
TikTok ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณ
โอ้
อ๋อเหรอ
อันนี้กินได้ไหมพี่
ไม่ใช่
หรือว่าขนม
ดอกไม้
เอาดอกไม้
แอนนาเบล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
โอ้โห
ช่อดอกไม้
มัน
ขอบคุณพี่แอน
ด้วยนะคะ
มองยัง
นะ
ขอบคุณด้วยนะคะ
ไงไม่เป็นของกินเลย
มันหนักมากเลย
ยกไม่ไหว
ยกไม่ไหว
นี่ไงพี่รอแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
พี่รอกลับด้วยไง
มานี่
ยกไม่ไหวก็ให้พี่เขายืนถือให้เก
เอามาตั้งตรงนี้ก่อน ขอบคุณครับ
อ๋อ วันนี้วันอะไรนะวันครบรอบเมีย10 คนเหรอ
ว้า
10 ปี
อ๋อ 10 ปี
ไม่ใช่สิคง
10 ปี
แค่คงเร็วก็โปกหัวพอแล้ว
นี่
อ๋อหังผิดหังผิด
มันมีวิธีอยากให้หายเป็นง่อยนะถอดแหวนออกเนี่ย ก็หายเป็นง่อยแล้ว
แล้วจะไปฝากไว้ที่ใครแล้วไหมคะ
ฝากไว้ที่กระหม่อมฉันเถอะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ขนุน
อยากจะรู้จริงๆว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าที่พระองค์ท่านเป็นง่อย
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ถอดแหวนนี่หายไปง่อยแล้ว
เฮ้ย
แต่นี่มันอาจจะละล้าจากมือหงิกนิดนึง
หรือว่าเป็นอยู่แล้ว
ไม่เป็นใครเป็นง่อยล่ะอ่ะงั้นถ้างั้นฝากไปเลยแหวนวงนี้สำคัญมากนะขนุนห้ามทำหายนะรู้ป่ะ
พิสูจน์เลยดีกว่า
ถ้าหากว่าทำหายนี่ต้องหาเลย
ประจักษ์กับสายตาท่านผู้ชมไปเลยว่าแหวนนั้น
ของพี่แอนนะครับ
มันสามารถจะทำให้เป็นง่อยได้จริงหรือเปล่า
เอา
ซึ่งเราสวมดูแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไร
อย่ามา สบประมาทไม่เชื่อเนี่ยพูดแบบนี้ไม่เชื่อ
ขนุนอย่าดูถูก
จุด
ไม่ถูกนะเนี่ยหลายหมื่น
ไม่ถูกนะหลายบาทนะเนี่ย
ไม่ใช่ หมายถึงว่าอย่าดูถูกว่าไม่ใช่เรื่องจริง คือเรื่องจริง
แล้วจริงเหรอ
สวมนิ้วชี้เลยอ่ะเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง
จริง
ไม่เชื่ออย่าไปมองเขาอย่าไปยุ่งเขา ครอบครัวเขา10 ปี
ไอ้
ไปมองเขาทำไม
ตั้ง 10 ปีเนี่ยปวดหัวชิบหายเลย แต่ก็รักตังนี้
ไม่จริง
นัง
บอกว่าอย่า
ซึ่งลองสวมดูแล้วก็หมอฉันคิดว่าก็ไม่ได้เป็นอะไร
ก็ยังไงก็
อืม
เก็บดีๆแล้วกันอย่าทำหาย
นะ ดีๆเฮ้ย
ไหนดูเลยดูหน่อย
อุ้ย
ไหนดูสิ
งามมากเลยอะขนุน
พี่ถอดไปให้หนุนทำไมนะนะ
ทำดีๆฝากไว้ฝาก
โอ้โหไปฝากถูกคนเดี๋ยวก็เอาไปจำนำทีนี้ เอาทำไมไม่กางมือออกอะไม่กางนิ้วออก
ขอเดชะ
ทำไม
ตอนเป็นง่อยกำอย่างนี้ไหม
อย่างนี้
แสดงว่าหม่อมฉันเนี่ยเป็นเยอะกว่าพระองค์
<laughs> กลางไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
เอาไอ้หนุน
อาย
เสียรู้เขาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
แสดงว่า แหวนนี่มันวิ่งเข้าไปในเซลล์ร่างกายเลยนะเนี่ย
โอ้โหเป็นเยอะเป็นเยอะเป็นเยอะโอ้โห
หนุน จะตายไหมเนี่ยจะตายไหม
ไม่ตาย ไม่ถึงตาย
อ๋อ
แค่อายนิดนิด
ลุกได้ไหมน่ะลุกยืนได้ไหมน่ะ
ผมเป็นเยอะกว่าแน่เลย
ได้เลย
หัวหน้าผมเป็นเยอะกว่าแน่เลย
มันดีแล้วมันเป็นแหวนพระเอก
แบบว่าผมเป็นเยอะ
เออ ต้องช่วยตัวเองแล้วนะมึงนะ
ผมเป็นเยอะกว่าแน่
จะปล่อยให้กิ้งลงไปแล้ว
ไหวไหมเนี่ย
มันเหมือนขา
นะ
แบบว่าตั้งไม่ได้เลย
อ๋อมันต้องตั้งสติก่อนมัน
โอ้โหโอ้โห เลื้อยเลื้อยโอ้โห
อันนี้เป็นง่อยหรือขี้เกียจ
ไอ้หนุนมึงจะมันจะ โอ้โหเป็นเยอะ
โอ้โห น่าสงสารเลย
ไหวไหมเนี่ย หนุนไหวไหมเนี่ย เอาประคองให้ประคอง
อ๋อแท่งทอง
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ดีมากขอบใจขอบใจนะเอาหลัง
เอาลงได้ไหม
นั่งอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมาช่วย
ก็หวังดี
ตั้งสติตั้ง
ไม่ต้องหวังดีอะผมชอบหวังเตะ
มันล้ำตัด มาไงหวังเตะนะ มึงจะยืนลุกยืนได้ไหมเนี่ย
ฟังไม่ได้เลยเรือขาอย่างนี้จะไปยืนไงอ่ะ
เฮ้ยยืนได้สิ
อ้าวนี่เป็นนางเงือกไปแล้วเหรอเนี่ย
เหมือนคนจะตายอ่ะ
โอ้
โอ้ไหว
จะหายไหมขนุน
ไม่ได้ ไม่ได้จ๋าไม่ได้จ๋า
อ๋อ
ไม่ได้ชัก
มันไม่ชักกระตุกใช่ไหม
ไม่ได้จ๋า
นี่เตรียมหยิบไม้มาตีแล้วนะเนี่ย
ไม่เอาเป็นเยอะแล้วไม่จะ
ไม่ลุกนะ
ไม่เจอ
ฮะ
ไม่เอา
ผมไม่ชอบไม่ชอบเหรอ ก็เปลี่ยนนิ้วสิ
ไม่ ฮะ
ถอดแหวนออกเลย ไม่ขอสักทีดิ จะหายไหม
ทำไมเหมือนรำคาญ
มึงเปลี่ยนนิ้วเดี๋ยวนี้เลย
ทำไม
บอกให้เปลี่ยนนิ้ว
เหมือนรำคาญเลย
อันนั้นมันให้เปลี่ยนชุดหรือเปล่าไม่ใช่คนละเรื่อง
บอกให้เปลี่ยนแหวนใส่นิ้วอื่น
คนเป็นง่อยอย่างนิ้วมันติด
มันคนละวงกัน
เอา
นิ้วนู้น ตอนนี้
วันนี้มึงเป็นเยอะมากเลยนะ
จะถอดถูกไหมเนี่ย
เนี่ย
เล่นขี้เกียจมาหลายคืน
วันนี้เต็มที่เลย
ตอนนี้
เปลี่ยนนิ้วแล้วไปเป็นหัวหน้าซ่องโจร
คนละเรื่อง
อย่าเอาไปรวมกันนี่
ได้ไหมถอดค่อยๆถอดค่อยๆถอด
เอาออกครับ
ถอดได้ไหมล่ะ
โอ้ถอกมันพอถอกไม่เก่ง
นี่ถอด
แหวน
ถอก
มันถอดค่อยๆถอดออก
ค่อยๆถอกออก
ไม่ต้องพูดก็ได้ถ้าพูดไม่ชัดอ่ะค่อยๆถอด
เอา ก็ของผูกไม่ชัก เราเหมือนไอ้ก็ไม่เอาละ
ลิ้นแข็งด้วยเหรอ ออกไหมเนี่ย
มึงเห็นไหม
ถอดได้ไหม ฮะ
นี่ไงออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
มันเป็นอารามของคนตกใจเหรอ
อ๋อเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์
อาราม อาการคนตกใจถอดออกพอดีเลย
ว้าย
เปลี่ยนนิ้วเปลี่ยนนิ้ว
อุ้ย
เอา
เลย
แสดงว่าของจริงเนี่ย
หาย
ของจริง
ที่พระองค์ท่าน ไปทุกวันเนี่ยผู้แหวนเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ยแล้วไปใส่ไว้ตั้งนาน ปะโถป่านนี้ลานนี้ก็แต่งงานไปตั้งนานแล้วนั่นมาแหม
เปลี่ยนนิ้วเลยเปลี่ยน อันนี้หายยังเนี่ย
หายแล้วลิ้นสลวนนะ
เปลี่ยนนิ้วเลยใส่นิ้วอื่นจะได้อาศัยนิ้วเดิมหรือก็เป็นง่อย
หมายถึงว่า เราใส่นิ้วอื่นเราสามารถเป็นคนอื่นได้ด้วย
ได้สิ
ไม่โว้ย
ใส่นิ้วไหนก็ได้
พูดอย่างเรื่องลิเกเลยไง แม่เจ้า
ใส่ นิ้วกลางได้เลยเป็นหนุ่มกัญชัย
เป็นกัน
เป็น
สวัสดีครับ แล้วก็ วันนี้ กระแสวันนี้นะครับ กระแสรัก10 ปี
หรือบ้าจี้จริงๆเอาข่าว
10 ปีล่มลง
เข้ามา
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ครับ
ทำไมพี่หนุ่มมานี่ไง10 ปี
ฝ่ายถึงคุณบิ๊กครับคุณได้แล้วคุณนึกยังไงไปมีทั้ง10
ครับ
คนเลยครับ
เพื่อนเยอะ
เปลี่ยนนิ้วอะเปลี่ยนนิ้ว
บ้านล้างบ้านล้าง
ท่าจะไม่ดีแล้ว
แผ่นดินไหว
ใส่นิ้วก้อยไป รู้เป็นใครไม่รู้นะนิ้วก้อย
เอ้ย
ฮะ
ฮะ
และที่นี่คือที่ไหน
เฮ้ย เสียงคือคุณ
เป็นใครไปแล้วเนี่ย
นี่ศรรามเสียงแห้งเปล่า
ไม่ใช่ นิ้วก้อยอ่ะใครอ่ะ
ฮะ
เสียงแหบๆแบบนี้ เฮ้ย
แอบ
ไม่ นั่นมันเด็กเวที
ไม่ใช่
เสียงแหบๆแบบนี้ต้องเป็น
ไอ้บ้า
แอดคาราบาว
พี่แอดไหนเสียงแหบไม่ใช่ อ๋อ นี่นักร้องยุค80 90นี่
นักร้องยุคเก่าเจ้าเป้าคนเดิม
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เป้า
นักร้องคนเดิมเฉลิมชัย
ไม่ใช่
เฉลิมชัย
เดินทั้งคืน
นักร้องเหรอ
เนี่ย
น่ะ
ทักก็หยุดเลยทีนี้ เอามาแล้วทีนี้
ไม่เล่นด้วย
มึงทักเขาเพราะเขามาก็ไม่เล่นด้วย
กราบสวัสดีไม่ยกไม่ย่อแม่ป่าแดนไกล
ผ่านหน้าไปแล้ว ทดสอบจิตใจสุด
ไม่ยกไม่ย่อแม่ป่าแดนไกล ที่มาจากหลายสถานที่ วันนี้ผม
ๆพี่ปั๊บ
นักร้องเจ้าเก่าเจ้าเป้าคนเดิมพบกับพี่น้อง ที่มาในวันนี้
ไม่สนใจด้วย
ตีทำไม
ใจเย็นๆพี่เราเป็นนักร้องเราต้อง entertain เขา
จ้า
อ๋อ
จ้าพี่
อ๋อ
ถามเมื่อไหร่เขาชื่ออะไรมัน
มันถือว่าเป้า โดนจับมือแล้วเดินดึงล่วงเวทีไป
อ๋อ
อ๋อ
บริการมาช่วยเป้าเขาจะจับมือเขาจะจับเป้า
อ๋อ ได้จะจับมือ
เออ
จะจับมือเป้า
แต่เดี๋ยวช่วยอ่ะ
ไอ้นะเจ๊
อ่ะ ช่วย
ครับครับ
ไปจับไว้อีกมือหนึ่งมา
โอ้
ฮะ
เฮ้ยเอาพี่เป้ากลับมา พี่เป้า
โอ้โหเดี๋ยว
พี่เป้า
โอ้ย โอ้ย
พี่เป้า
โอ้ยอย่าแย่งกันดึงเดี๋ยวเป้าขาด
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เป้าแขนขาด
ขอบคุณนะครับ
แรงดีซะด้วยเห็นตัวแค่เนี้ย แรงดีดึงสุดแรงเลย
ระวัง
โน้มทั้งตัวเลย
ระวังเหล็กนะครับเดี๋ยวมีไฟดูดระวังเด็กจับเหล็กครับ
ฮะ แล้วเดี๋ยวระวังไฟดูดนะเจ๊
ครับ
ไม่ดูหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่มีหลอด
ฮะ
ไม่เขาก็ไม่ใช้หลอดอยู่แล้วเขาใช้กระดกเอา
นี่ แต่ว่า FC พี่เป้าไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ
ฮะ
มีเหรอ
ใช่
มาจากไหนเนี่ย
มียิ่งกว่านี้อีกเหรอ
มีเห็น เห มารถ10 ล้อมาเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
แต่
เห็นขอบกางเกงใน
เขาโชว์
สายสปอร์ต
กัดไหมเนี่ย
ดูดี
นี่จับมือคนนี้มั่งสิ
ๆขอบกางเกงในหรือขอบไม่ได้สเปรย์
เซ็กซี่
เล็กซี่
เล็ก
พี่เป้า พี่เป้า พี่เป้า
อุ้ย
พี่เป้า ฝากถามให้หน่อยว่าเขากินยี่ห้ออะไรผมจะไม่กินตาม
เขาไม่ได้เมาหรอก
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดเมาจริงๆอ่ะคนที่เมามากๆอ่ะเขาไปนอนกันหมดละ เนี่ยแสดงว่าไม่ได้เมาแล้วจะงูว้าวว้าวเลย แล้วไม่รู้ ไปหมด
คนนู้นไง FC พี่เป้าน่ะ
คนไหน
ขี่เหมารถสิบล้อมา
โอ้ ชิว
อ๋อแล้วโดนรถสิบล้อเหยียบเป้า
ไม่ใช่ พี่สาวเดี๋ยวเชิญเลยครับเชิญ เขาซื้อนี่ไง
เฮ้ย
บัตร VIP
ไม่อยาก
เขาหลังเจ๊คนนี้มากูไม่มา
คุยด้วยเลยคนฟันหลอ
เขาเหรอ
เขายังเหลือเยอะกว่าพี่อีกแล้วเนี่ย
ยัน
จ้า
ทับดาวได้ไหม
ฮะ
จำทับดาวได้ไหมที่ทับดาวเนี่ยข้างไข่คุณมาก
ข้างใคร
ใช่แล้วก็ติดแป้งคุณมาตลอด
ติดตาม
ใช่ จำทับดาวได้ไหมที่โอนพร้อมเพย์ไปเลย3 ล้านอะ
โอ้โห
โอ้โห
3 ล้าน
คนนี้เหรอฮะ คนนี้เลยเหรอ โอ้ยนี่ คุณครับแสดงว่าติดตามเป้ามานานแล้ว
ใช่ค่ะคือยัน คือทับอยากให้ยันตะเบ็กนะคะ
โอ้โห
อยากให้ยันตะเพชร
เออ หมายถึงอะไรฮะ
หมายถึงว่าเขาอยากจะกินหมากเขาให้ผมตะบันหมากให้
อ๋อ
อ๋อตะบันมา
กิน
อ๋อเขาเคี้ยวหมากมาเนี่ย
ได้เพื่อเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อความชุ่มชื่นหัวใจของแฟนคลับ
ได้
ยันจัตตะเพชร
ตะบันตะบัน
service พี่เขาหน่อย
ถ้าอย่างนั้นน่ะทัดดาว ขอยันได้ไหมคะอยากให้ยันทุกเว็บ
ยันทุกเพชร
อะไรอ่ะ
ได้ครับพอดีว่าตรงนี้เป้าพอกลับมาก็มีงานมากขึ้นยันก็มีงานทำงานตลอดวันเลยครับ
ร้องเพลงทุกวันเลย
แล้วก็ ทัดอยากให้ยันตลอดเว็บ
ได้เลย ถ้าเกิดทำตลอดเว็บนั้นสายันต้องมีเวลาพักผ่อนบ้าง
เดี๋ยววูบ
จะให้ทำตลอดวันนั้นสายันคงจะเสียงไม่พอ
ต้องพักหน่อย
ถ้ายันร้องเพลงเสร็จแล้วอ่ะคือถ้าอยากจะให้ยัน ตูดเก๊ก
ได้เลยถ้าเกิดคุณพี่จะเล่นสเก็ตเมื่อไหร่ยันจะไปยันให้
เออ
อ๋อที่สเก็ต
คุณพี่จะได้ไม่ล้มนะฮะ
โอ้แต่ถ้าน่าจะล้มมาเยอะแล้วนะ
ทำไมล่ะรู้ได้ไง
กระบะหน้าไม่มี
ยัน
ติดตามมานานแล้วใช่ไหม
ติดตามมานานแล้วยันจ๋ายันคือทัดดาว
ดูสิ เหลือแต่เหงือก ดูสิเหลือแต่เหงือก
ก็เวลาไม่มีเงินก็เอาฟันจริงไปจำนำมาค่ะ
มันจำดำได้ด้วยเหรอ
เพื่อมาเลี้ยงยันคือทัดดาวนะอยากจะขอลูกยันนะคะ
เออ ให้หน่อยพี่เป้าวันนี้ก็ซื้อบัตร VIP มาเลย
ได้เลยถ้างั้น
นะ ให้เบเนฟิตเขาหน่อย
ใครจะเป็นคนถ่ายให้อย่างนั้นหรือ
ไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
แล้วรูปอะไรอ่ะ
คือขอรูปไร้ตัวยันนะคะคือรูปแบบนี้
รูปไล้ตัวพี่สายันครับพี่เป้า
เอาไหนพี่เป้า
ใช่
ให้ตามใจเขาหน่อยนะ
นะขอรูปไร้นะขอรูปหน่อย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 เดียว
ติดเริ่มติดอ่านนะครับ
และยันก็ร้องเพลงเดี๋ยวเขาลูกเดี๋ยว5 ล้านเอาเลยพร้อมเพลง
โอ้โห แค่รูปเลย5 ล้าน
โอนเท่าไหร่นะครับ
5 ล้าน
ไม่เก็บไว้ทำหน้าเลย
คุณผู้หญิง
หน้าไม่ทำมันดีอยู่แล้ว
คุณผู้หญิง เห็นผมเป็นนักร้อง คิดจะเอาเงินฟาดหัวผมอย่างนั้นหรือ
5 ล้านไม่เอา
ไก่จ๋า
รีบร้องเชียว
ได้ยิน ไหมว่าเสียงใคร
ระวังระวัง
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ ดูใครชายเจ้าน้ำตา มีกลิ่นมาหาหิงด้วยเสียงนี้
เขาใช้เอง
มันเหมือนคนหัวลูกตา เสียงร้องควรหา
ระวังระวัง
ไก่จ้าหลบหน้าไปหา
โอ๊ย
ทำไมอ่ะพี่เป้า
อะไรครับ
ยัน
ทนไม่ได้หรอกครับ
ทำไมอ่ะ
ใครจะมาร้องได้
โอ้โห
ตั้ง5 ล้าน
5 ล้านนะ ถ้าดาวไหวเลยอ่ะ
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ
เอางี้ดีกว่ายัน อยากให้ทัดดาวสะใจ อยากทัดดาวร้องยันเป็นคนลูบมา
โอ้
ให้10 ล้าน
ได้ครับแต่ว่าคนเยอะอย่างนี้ผมขอเพิ่มอีก100,000นะ
โอ้โห
ถ้าอย่างนั้นเอาไปแสน10 ล้านไม่ให้
นี่ พี่อิวเหรอ
รูปนะรูปตัวทัดดาวนะเอาไปเลย
อ๋อ
ได้เลย
10 ล้านล้านแรกแล้วยิงจุงก่อนเอาไปเลย
จุง
จุง
จำชื่อเมียไม่ได้
จุงไม่ใช่จุง
ร้องเลยครับ
พี่เป้าอดทนไม่ไหวอ่ะ
พี่เป้าต้องพูด
น้องเปลี่ยน
QQ6 QQ6
ได้
จะให้ หัวเราะหรือว่าร้องไห้ ก็ไม่ ต่างกัน
โอ้โห
เมื่อหัวใจสั่นมันไป
ใจสั่นเลย
ดาว ดาว เอามาเป้า เอามาเป้า
เอามา
ไม่เห็นจับไม่เจอ
โอ้ย เลิกดึกจนตีหนึ่งตีสอง หดหูหอยเหี่ยวมาแล้ว
เราจะไปให้รูปได้ยังไง
เนี่ยเคยเห็นของอีไอ้ไหมอียังก็ชอบเปิดให้ดูอะตอนตะเกียบขี้ตึงออก อีเวกูนึกว่าเกี๊ยวหมู ขยันโชว์
เข้ามาถึงหู
ถ้าอย่างนั้นสายันลาก่อน
จะไปไหนอะ
ไปจากมึงนี่แหละ
โอ้แฟนคลับตัวจริงนะเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวเขาโอนให้
มีแผงหลังด้วย
อย่ามาเลย
อาสนาย เคียงข้าง
ไม่ต้องแล้วบอกฉันก็ได้เพคะ
แม่สาว สาวน้อย ทั้งสามนาง ต่างคอยที่รัก เต็มร้อย ไม่ได้ เมื่อสามคู่ โอเค สอนรำของเส กูดบา
ขอบคุณครับน้องของไฟไทยครับ พบใหม่